คุณไก่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นิชราครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สายเดี่ยวนะคะ
ครับ วันนี้ฉายเดียวอีก
<laughs> ภารกิจกันเยอะค่ะ แต่ละคนแต่ละท่านนะคะดูข้อมูลอุบัติเหตุค่ะในภาพรวมของอุบลราชธานีเราก่อนเป็นยังไงบ้างคะเมื่อวานค่ะ
ครับเมื่อวานอุบัติเหตุก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เยอะครับมี 19 ครั้งนะครับ ข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการ 1669 จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานได้รับแจ้งอุบัติเหตุ 24 ครั้งนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 25 รายนะครับ ไม่มีผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ
ยานพาหนะที่เกิดเหตุก็เป็นรถจักรยานยนต์ล้มเอง 7 ครั้งนะครับ จักรยานยนต์ชนกัน 8 ครั้ง จักรยานยนต์ชนกับกระบะ 1 ครั้งนะครับ จักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานปั่น 1 ครั้งนะครับแล้วก็จักรยานยนต์ชนกับรถเก๋ง
ค่ะ
3 ครั้งครับ
อันนี้คือเหตุการณ์ในบ้านเราเนาะ
หลักๆครับผมแล้วก็มีอาการหนักก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
7 รายครับ ที่นอนโรงพยาบาลครับผม
อืม ค่ะ อืม อันนี้พื้นที่นะคะ ไปภาพรวมของประเทศก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาที่เคสน่าสนใจในบ้านเราเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ข้อมูลรับแจ้งอุบัติเหตุทางถนนในรอบ 24 ชั่วโมงของเมื่อวานวันที่ 19 พฤษภานะครับ ข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งอุบัติเหตุบริษัทกลางและเครือข่ายแจ้งเหตุจากเว็บไซต์ thaisc.com นะครับ ในรอบ
ค่ะ
24 ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิต 36 รายนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1,805 ราย รวมผู้ประสบภัยเมื่อวานนี้ 1,841 รายครับ ในรอบเช้าของวันที่
ค่ะ
20 ตั้งแต่หลัง 6 ทุ่มเป็นต้นมาจนถึง 5 นาฬิกานะครับ มีผู้เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ
1 รายนะครับ
อืม
มีผู้บาดเจ็บ 55 ราย รวมผู้ประสบภัย
ค่ะ
56 รายครับ
ค่ะ
อุบัติเหตุสะสมนะครับทางถนนปี 2558 ตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นมา มีผู้เสียชีวิตแล้ว 4,488 รายนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
อืม
237,086 รายครับ
ค่ะ
รวมผู้ประสบภัย 241,574 รายครับ
ค่ะ 4 เดือนกับอีก 18 วัน ใช่ไหมเอา 19 วันนะคะ
18 วัน 9
4 เดือนกับอีก 19 วันนะคะ ประเทศไทยเรามีคนตายไปเกือบ
ยังไม่นับ
5,000 คน
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นผู้บาดเจ็บเนาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะพิกลพิการมากน้อยขนาดไหน นี่ 7,086 คนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้เป็นตัวเลขที่สูงมากค่ะคุณไก่คะ
ในจำนวนนี้มีแน่ๆครับที่พิการทุพพลภาพมันมีทั้งพิการเล็กน้อยนิ้วขาดแขนขาดขาขาด
ค่ะ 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 อืม
ทุพพลภาพเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตก็เยอะครับ
นั่นน่ะสินะคะคือถ้าเกิดว่าเสียชีวิตไปเนี่ยถามว่าคนในครอบครัวนี่เจ็บปวดไหมเจ็บปวดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่เสียชีวิตเนี่ยอย่างที่คุณไก่เล่าให้ฟังอะนะคะว่าถ้ากลายเป็นผู้พิการใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะต้องกลายเป็นภาระของคนในครอบครัวที่จะต้องดูแล
ครับแม่ต้องลาออกจากงาน
นะคะ อืม
มาดูแลลูกหรือลูกลาออกจากงานมาดูแลพ่อแม่ที่ประสบเหตุครับก็มีเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคนที่ประสบเหตุเป็นหัวหน้าครอบครัวล่ะคะ อย่างเช่น
นั่นแหละครับปัญหาใหญ่เลย
เป็นหัวหน้าครอบครัวจะต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอตัวเองกลายเป็นผู้ประสบเหตุเนี่ยต้องมาเป็นภาระให้กับคนที่เหมือนเราเคยดูแลมาก่อนน่ะทั้งเรื่องของสภาพจิตใจทั้งเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายมันมีมากมายทีเดียวนะคะความสูญเสียที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ
ใช่เศรษฐกิจ
มีประเด็นที่ออกไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ให้การช่วยเหลือมอบค่าปลงศพในพื้นที่อุบลเราเห็นว่าไปหลายที่เหมือนกันไหมคะเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้หลักๆเลยนะครับที่มีภาพก็จะเป็นเคสของเครื่องในที่เกิดเหตุวันที่15นะครับเมื่อวานไปมอบ1ศพก่อนคือศพ
ค่ะ อืม
นายวิชัยยันภูลเพิ่มนะครับเป็น
ค่ะ
อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนกันเมื่อวันที่15เป็นรถ Honda Wave สีเทานะครับซึ่
ค่ะ
งน่าจะเป็นฝ่ายที่ถูกนะครับขับ ในช่วงทางตัวเองแล้วก็มีรถอีกคัน แซงรถอื่นไปชนแซงไม่พ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนคันที่แซงไม่พ้นตอนนี้ ศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะครับ
อืม
เมื่อวานก็ได้ร่วมกับมูลนิธิกู้ภัยเคืองในนะครับซึ่ง ดีมากเลยครับมูลนิธินี่ประสานงานให้ตั้งแต่แรกซึ่งเราไม่มีข้อมูลของผู้ประสบภัยกับทายาทเขานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มูลนิธิก็เป็นธุระนะครับให้ประสานครอบครัวจนเราสามารถนำมาซึ่งการไปทำจ่ายค่าปลงศพเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นรายแรกแต่ว่าจริงๆแล้วกรณีนี้คือเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ใช่ครับเสียชีวิตทั้ง
ทั้งสองคัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอีกรายจะนำศพออกจากโรงพยาบาลวันนี้ครับก็จะนำไปวัดที่ฌาปนกิจ ของรายแรกนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ส่วนรายที่2อันนี้ทางบริษัทกลางต้องไปมอบเงินช่วยเหลือไหมคะ
เช่นกันครับใช่ครับเช่นกัน
อืมค่ะ
ครับ เดี๋ยวรอให้นำศพออกมาก่อนทายาทเขาแจ้งว่าจะนำออกวันนี้ครับผม
อืมค่ะนี่เป็นอุบัติเหตุที่เป็นเหตุมอเตอร์ไซค์นะคะชนกันสภาพมอเตอร์ไซค์นี้แบบโอ้โหยับเยินค่ะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตนี่2รายนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันไหนนะคะคุณไก่คะ
วันที่ 15วันที่ 15ครับเมื่อวันที่15
สัก 10 10 ประมาณ 3-4 วันที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เคืองใน1รายเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์อีก1รายเกิดเหตุตอนเวลาประมาณ
ค่ะ อืม
4 ทุ่มครึ่งครับ
ค่ะ
ที่อำเภอเคืองในครับผม
อืม ค่ะ นะคะ เห็นบอกว่ามีอุบัติเหตุบริเวณแยกเรือนจำนะคะ
ครับ
แล้ว เอ๊ะ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงในพื้นที่อุบลเราด้วยไหมคะคุณไก่คะ
ช่วงหลังๆนี่เกิดเหตุบ่อยนะครับโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์นี้นะครับแปลกใจเหมือนกันน่าจะเป็นลักษณะหลัง4
ค่ะ
ทุ่มนี้ หรือสัญญาณเสียไหมครับสัญญาณไฟ
อืม
หรือเป็นสัญญาณที่น่าจะเปิดให้กระพริบใช่ไหมครับในช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันมี2รายที่เกิดเหตุในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับ3 ถึง 5 ทุ่ม2รายแล้วก็หนักๆทั้งนั้นนะครับ
อืม ค่ะ คือตั้งข้อสังเกตว่า
ก็ ใช่
มันจะเกิดประมาณสัก 4 ทุ่มขึ้นไป
ครับใช่ประมาณนะครับ4 ทุ่มขึ้นไป
ค่ะ แล้วก็เหมือนกับมันเกิดบ่อยนะช่วงนี้
นะครับ ใช่ครับแล้วก็เมื่อล่าสุดก็เมื่อคืนนี้นะครับ
เออ ค่ะ
เมื่อคืนนี้เวลาประมาณ เกือบ4 ทุ่มนะครับเกิดเหตุรถปิกอัพ
ค่ะ
นะครับเฉี่ยวชนกับรถมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย จากสภาพรถ เป็นรถโตโยต้าวีโก้นะครับ
ค่ะ
ชนกับมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ผมยังไม่ทราบว่ารุ่นไหนนะครับเพืราะพังยับเยินพอสมควรทีนี้คนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยแขนซ้ายขาซ้ายหักผิดรูปหมดเลยนะครับสาหัสนะครับ
อืม อ ม ค่ะ โอ้
อันนี้เกิดเหตุเมื่อคืนนี้เองครับ
ค่ะ
ร้อนๆแล้วก็เมื่อวันที่15ที่ผ่านมาครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
อืม ค่ะ
เฉี่ยวชนกับรถแท็กซี่นะครับ
จุดเดิม
ช่วงเวลาใกล้เคียงกันใช่ครับที่แยกเดิมครับแยก
ค่ะ ค่ะ
พโลชัยเนาะตัดกับถนน
อืม
อะไรอะ ชวาลานอกนะครับใกล้ๆร้านข้าวต้มสันตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงแยกเรือนจำตรงนั้นก็ฝากให้ทุกท่านที่ขับขี่ผ่านตรงนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อืม ค่ะ นะคะ จริงๆแล้วสัญญาณไฟกระพริบเนี่ยก็จะสะดวกสำหรับคนเดินทางเนาะ คือไม่ต้องรอนาน แต่ว่าบางทีมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะขับผ่านอาจจะต้องดูซ้ายดูขวา
ใช่ครับ
มองหน้ามองหลังดีๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ท้ายนี้มีอะไร
นี่ก็ใจตรงกันนะครับ
ค่ะ
ก็ จอดก็จอดพร้อมกันพอออกก็ออกพร้อมกันก็มี
เออ
ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
เนาะ ค่ะ ฝากอะไรทิ้งท้ายสักนิดนึงไหมคะช่วงนี้ค่ะ
ก็ฝากเรื่องความเร็วนะครับอย่างที่เห็นว่าช่วงนี้อาจจะมีสัญญาณไฟบ้านเราก็
ค่ะ
ชำรุดหรือ นะครับหลายหลายแห่งเหมือนกันนะครับหรือสัญญาณไฟส่องสว่างนะครับที่พินิจนำเรียนไปเนาะ
ค่ะ อืม
มีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้น เราตรวจสอบอุปกรณ์รถเราเช่นพวกไฟส่องสว่างหน้ารถปรับให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ
ค่ะ
เพราะบางทีต่ำเกินไปก็มองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
เกิดการเฉี่ยวชนก็มีนะครับและนะครับเพื่อความปลอดภัยก็ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็ใช้ความเร็วไม่สูงนักนะครับ
อืม ค่ะ ที่สำคัญคือเมาไม่ขับใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะ ประเด็นที่เราจะช่วยกันรณรงค์ก็คือเมาไม่ขับ เพราะว่าการเมาเนี่ยมันทำให้ขับเร็ว
เอาไม่
ทำให้ไม่มีสติ ทำให้มีอะไรต่างๆตามมา นะคะ
ใช่ครับนำมาทุ
ค่ะ
กปัญหาเลยครับความเมา
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณไก่คะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ